สวัสดีครับนักศึกษาทุกท่าน ชุดวิชาอารยธรรมมนุษย์โมดูลที่ 8 เรื่อง อารยธรรมสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการ การปฏิรูปศาสนา และการพัฒนาสู่รัฐชาติ ในโมดูลนี้จะประกอบไปด้วย 3 ตอนคือ 1. การฟื้นฟูศิลปวิทยาการ 2. งานสร้างสรรค์สมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการ 3. การปฏิรูปศาสนา และ 4. การพัฒนารัฐชาติในยุโรประหว่างคริสตศตวรรษที่ 15 ถึง 17 ทั้ง 3 ตอนนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษา ข้อที่ 1 สามารถอธิบายปัจจัยสำคัญ และลักษณะสำคัญของโลกตะวันตก ในสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการได้ 2. ยกตัวอย่างงานสร้างสรรค์ สมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการในแต่ละด้านได้ 3. อธิบายสาเหตุและผลของการปฏิรูปศาสนาได้ และ 4. อธิบายการพัฒนารัฐชาติในยุโรประหว่างคริสตศตวรรษที่ 15 ถึง 17 ได้ เรามาดูกันในตอนแรกก่อนนะครับ ตอนที่ 1 การฟื้นฟูศิลปวิทยาการแบ่งออกเป็น 2 เรื่องคือ เรื่องที่ 1 ปัจจัยที่มีผลต่อการฟื้นฟูศิลปวิทยาการ 2. สภาพทั่วไปและลักษณะสำคัญของโลกตะวันตกในสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการ ซึ่งมีวัตถุประสงค์ดังนี้คือ 1. อธิบายปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อการฟื้นฟูศิลปวิทยาการได้ 2. อธิบายสภาพทั่วไปของโลกตะวันตกในสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการได้ และ 3. อธิบายลักษณะสำคัญของโลกตะวันตกในสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการได้ เรามาเริ่มกันเรื่องที่ 1.1 ปัจจัยที่มีผลต่อการฟื้นฟูศิลปวิทยาการนะครับ การฟื้นฟูศิลปวิทยาการหรือว่ายุค Renaissance เนี่ยถือว่าเป็นเหตุการณ์สำคัญในการเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ทางภูมิปัญญาของโลกตะวันตก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเกิดใหม่หรือการหวนกลับไปรื้อฟื้นอารยธรรมกรีกและโรมัน เนื่องมาจากการตื่นตัวทางภูมิปัญญาของผู้คนในโลกตะวันตกระหว่างคริสตศตวรรษที่ 14 ถึง 16 โดยในระยะแรกของศูนย์กลางการฟื้นฟูศิลปวิทยาการเนี่ยจะอยู่ตามเมืองต่างๆ แถบบริเวณเมืองของแหลมอิตาลี เนื่องจากเป็นเมืองที่เติบโตในปลายยุคกลางนะครับ เช่น ฟลอเรนซ์ มิลาน เวนิส และโรม แม้ว่าการฟื้นฟูศิลปวิทยาการในช่วงแรกจะจำกัดอยู่ในหมู่วงชั้นสูง ปัญญาชน ชนชั้นนำก็ตาม แต่ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในเชิงภูมิปัญญาความคิดของสังคมยุโรปในห้วงระยะเวลาดังกล่าว นักประวัติศาสตร์ส่วนหนึ่งจึงถือว่ายุค Renaissance หรือยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของประวัติศาสตร์สมัยใหม่ของยุโรปด้วย สำหรับปัจจัยที่ก่อให้เกิดกระแสการฟื้นฟูศิลปวิทยาการนะครับมีมาจากสาเหตุสำคัญดังนี้คือประการแรกสงครามครูเสดนะครับการทำสงครามแย่งชิงนครเยรูซาเล็มอันศักดิ์สิทธิ์ระหว่างชาวคริสต์กับชาวอิสลามเนี่ยทำให้ชาวตะวันตกนะครับมีโอกาสได้เข้าไปพบกับภูมิปัญญาความรู้ศิลปะวัฒนธรรมกรีกโรมันต่างๆที่อยู่ในบริเวณจักรวรรดิไบเซนไทน์นะครับอารยธรรมคลาสสิกเหล่านี้เนี่ยมีจุดเด่นตรงที่สะท้อนความคิดมนุษย์นิยม สนใจให้คุณค่ากับความเป็นมนุษย์ ความมีเหตุมีผล เน้นสติปัญญาและคุณค่าทางสุนทรียศาสตร์ ซึ่งเป็นงานศิลปะที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากอารยธรรมในยุคกลางของยุโรป ที่เน้นความศรัทธาในคริสตศาสนา รวมถึงเกิดการรื้อฟื้นความคิดเชิงปรัชญา ผ่านงานเขียนของนักคิดคนสำคัญต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแนวคิดของโซเครติส เพโต อริสโตเติล รวมไปถึงวรรณกรรมคลาสสิกที่เชิดชูคุณค่าความเป็นมนุษย์ ซึ่งต่างจากพวกตะวันตกที่เคยสัมผัสมาก่อนในยุคกลางนะครับ ครั้นต่อมาเมื่อกรุงคอนสแตนติโนเปิลแตกลงเมื่อปี 1453 เนี่ยทำให้นักปราชญ์จำนวนมากของจักรวรรดิแห่งนี้หลั่งไหลเข้าสู่โลกตะวันตกมากยิ่งขึ้น และกลายเป็นปัจจัยสำคัญที่ก่อให้เกิดการเผยแพร่ความรู้ต่อโลกตะวันตกในห้วงระยะเวลาต่อมาด้วย ประการที่ 2 ก็คือการขยายตัวของเมือง การค้าและระบบเศรษฐกิจแบบเงินตรานะครับ การขยายตัวของเมืองในห้วงดังกล่าวนะครับก่อให้เกิดชนชั้นใหม่ก็คือชาวเมืองหรือว่าบูร์ชัวซีนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มพ่อค้าเสรีชนที่อยู่ในสังคมเมือง ซึ่งมีชีวิตอยู่กับระบบเงินตรา ต้องการเป็นอิสระจากระบบศักดินาสวามิภักดิ์สนใจชีวิตทางโลกทางวัตถุมากกว่าสนใจชีวิตทางธรรมนะครับ เนื่องจากอยู่กับการค้าเนี่ยทำให้พวกเขาเนี่ยมองโลกด้วยความเป็นจริง อยากมีความสุขในโลกนี้มากกว่าสุขนิรันดร์ในโลกหน้าตามแนวคิดทางศาสนาในห้วงดังกล่าว คนเหล่านี้เองเนี่ยก็เลยพยายามจะดิ้นรนที่จะเป็นอิสระจากการครอบงำของศาสนา ประการที่3นะครับก็คือบรรดากลุ่มผู้ปกครองที่อยู่ตามเมืองท่าการค้าต่างๆ มีบทบาทสำคัญต่อการสนับสนุนกระแสฟื้นฟูศิลปะวิทยาการนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มผู้ปกครองในเมืองตามแหลมของอิตาลีเนี่ย นะครับมีบทบาทในการอุปถัมภ์แล้วก็สะสมงานศิลปกรรมต่างๆ ก็เลยเป็นแรงเร่งให้เกิดกระแสการฟื้นฟูศิลปะวิทยาการขึ้นในโลกตะวันตกในห้วงเวลาดังกล่าวนั่นเอง 2. สภาพทั่วไปและลักษณะสำคัญของโลกตะวันตกในสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการ ก็คือมีความเปลี่ยนแปลงทางภูมิปัญญาความคิดและก็ค่านิยมไปจากยุคกลางนะครับ โดยเฉพาะยิ่งประเด็นแรกก็คือ ผู้คนเนี่ยมีสำนึกความเป็นมนุษย์นิยมนะครับ ให้ความสัมพันธ์กับมนุษย์ในฐานะผู้มีสติปัญญาความสามารถ ไม่ใช่ผู้มีบาปกำเนิดตามความเชื่อในคริสตศาสนาแบบยุคกลางอีกต่อไป ที่สำคัญก็คือมีความคิดในเชิงความเป็นปัจเจกชนนิยมขึ้นมานะครับ ประการที่ 2 ผู้คนเนี่ยมีความต้องการที่จะเป็นอิสระเสรีมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มพ่อค้าชาวเมืองที่มีความคิดว่าตนเองสามารถเติบโตมั่งคั่งขึ้นมาได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาระบบศักดินาสวามิภักดิ์อีกต่อไปนะครับ ประการต่อมาก็คือการที่ผู้คนเนี่ยรู้จักการวิพากษ์วิจารณ์ เชื่อในความมีเหตุมีผล ช่างสงสัย อยากรู้อยากเห็นทำให้ในห้วงระยะเวลาดังกล่าวเนี่ยเรียกอย่างหนึ่งว่าเป็นยุคของอัจฉริยะ เพราะว่ามีบุคคลธรรมดาที่ไม่ใช่นักบวช แต่มีความรู้ความสามารถโดดเด่นเนี่ยก้าวขึ้นมีบทบาทมากขึ้น เช่นลีโอนาร์โด ดาวินชี รวมไปถึงการตื่นตัวในความรู้ใหม่ๆ อย่างดาราศาสตร์ ชีววิทยา และก็องค์ความรู้ใหม่ๆ ที่ท้าทายคำสอนศาสนาแบบดั้งเดิมนะครับ ประการต่อมาก็คือห้วงดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นยุคหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญในโลกระหว่างโลกใบเก่ากับใบใหม่ และในห้วงระยะเวลาต่อมานะครับในศตวรรษที่ 16-17 เนี่ยก็ได้ก่อให้เกิดการปฏิวัติวิทยาศาสตร์ขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่มนุษย์ในห้วงดังกล่าวเนี่ยสนใจทฤษฎีสุริยะจักรวาล การค้นคว้าด้านดาราศาสตร์ ซึ่งถือว่าเป็นการปฏิวัติทางภูมิปัญญาที่สำคัญนะครับประการต่อมาก็คือเกิดการปฏิวัติการพิมพ์ในปีคศ 1450 นะครับโดยโยฮันกูเตนเบิร์กชาวเยอรมันเนี่ยได้ประดิษฐ์แท่นพิมพ์ขึ้น ผลกระทบก็คือว่าเกิดแรงกระเพื่อมทางภูมิปัญญานำไปสู่การแพร่กระจายตัวของสื่อสิ่งพิมพ์นำไปสู่การแพร่ขยายขององค์ความรู้ต่างๆได้อย่างรวดเร็วก่อให้เกิดวัฒนธรรมการอ่านการเขียนและขบคิดของผู้คนเนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้นในห้วงระยะเวลาดังกล่าว ตอนที่ 2 งานสร้างสรรค์สมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการประกอบไปด้วย 3 ตอนคือตอนที่ 1 ด้านปรัชญาและประวัติศาสตร์ ตอนที่ 2 ด้านวรรณกรรม และตอนที่ 3 ด้านศิลปกรรม มีวัตถุประสงค์ดังนี้คือ ข้อที่ 1 อธิบายลักษณะงานสร้างสรรค์ด้านปรัชญาและประวัติศาสตร์ได้ 2. อธิบายลักษณะงานสร้างสรรค์ของนักเขียนด้านวรรณกรรมได้ และตอนที่ 3 อธิบายลักษณะงานสร้างสรรค์ด้านศิลปกรรมของศิลปินได้ ด้านที่1นะครับด้านปรัชญาและประวัติศาสตร์ ในยุคดังกล่าวเนี่ยก็จะมีนักคิดคนสำคัญที่ก้าวขึ้นมีบทบาททางความคิดอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งนิโคโล มาเคียเวลลีชาวอิตาเลียนนะครับมีผลงานชิ้นสำคัญก็คือเรื่องเจ้าผู้ครองนะครับหรือว่า The Prince วิเคราะห์การเมืองการปกครองของนครรัฐอิตาลีในห้วงการฟื้นฟูศิลปวิทยาการนะครับโดยสาระสำคัญเนี่ยงานเขียนของเขาเนี่ยชี้ว่ารัฐเนี่ยควรใช้วิธีการในการแสวงหารักษาอำนาจ โดยไม่ต้องคำนึงถึงศีลธรรม ต่อให้ต้องใช้เล่ห์เพทุบายต่างๆในการได้มาซึ่งอำนาจก็ตาม ทั้งนี้เพื่อรักษาไว้ซึ่งเหตุผลของรัฐ ซึ่งหมายถึงการดำรงอยู่และการขยายอำนาจ ซึ่งแนวคิดดังกล่าวของมาร์คเคียวเวลลีเนี่ยได้รับการขานรับจากบรรดาเจ้าผู้ปกครองนครในห้วงดังกล่าวเนี่ยเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าแนวคิดดังกล่าวเนี่ยส่งเสริมการมีอำนาจเพิ่มมากขึ้นของผู้ปกครองนครนะครับ ต่อมาอีกท่านหนึ่งก็คือเซอร์โทมัสมอร์นะครับแนวคิดของเขาเนี่ยเกิดขึ้นมาจากปัญหาทางการเมืองของอังกฤษในขณะนั้นก็คือ นโยบายทางศาสนาของพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 ที่ทรงตั้งนิกายอังกฤษขึ้นนะครับดังนั้นเขาจึงเขียนหนังสือเรื่องยูโทเปีย เพื่อบรรยายสังคมในอุดมคตินะครับโดยสมมติสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งเป็นเกาะเพื่อสะท้อนภาพสังคมอังกฤษที่ผู้คนอยู่กันอย่างไร้ระเบียบขาดสติสัมปชัญญะนะครับสำหรับโทมัสมอร์นะครับสังคมในอุดมคติก็คือสังคมที่สงบสุข มีความมั่นคงทั้งกายใจอิสระเสรี ที่สำคัญเลยก็คือว่า จะต้องเป็นดินแดนที่ให้สิทธิเสรีภาพในการนับถือศาสนาแก่ผู้คนนะครับอีกคนหนึ่งที่มีบทบาทก็คืออิลาสมุสนะครับผู้บุกเบิกปรัชญามนุษยนิยม โดยการผสานแนวคิดมนุษยนิยม แบบกรีกโรมันเข้ากับศาสนาคริสต์ได้อย่างโดดเด่น โดยได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้บุกเบิกปรัชญามนุษยนิยมนะครับงานเขียนที่สำคัญก็คือสดุดีความเขลาหรือ Place of Folly นะครับวิพากษ์วิจารณ์ถากถางบรรดาพระและก็นักบวชในยุคนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การสอนให้ผู้คนเนี่ยงมงายในความเชื่อและพิธีกรรมต่างๆ งานเขียนอีกชิ้นหนึ่งที่สำคัญก็คือ ความเรียงว่าด้วยเจตจำนงเสรี หรือว่า Essay on Free Will ที่เสนอว่ามนุษย์เนี่ยมีศักยภาพสูงส่งที่จะพัฒนาตัวเองตามกรอบของศีลธรรมได้นะครับ ซึ่งแนวคิดของอิราสมุสเนี่ย จะมีอิทธิพลต่อขบวนการปฏิรูปศาสนาในห้วงระยะเวลาต่อมาด้วย 2. ด้านวรรณกรรมนะครับในยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการเนี่ยก็เกิดการเปลี่ยนแปลงด้านวรรณกรรมที่สำคัญเกิดขึ้นก็คือประการแรก มีการใช้ภาษาพื้นเมืองแทนภาษาลาตินที่เคยใช้กันมาแต่เดิมนะครับการใช้ภาษาท้องถิ่นของฟลอเรนซ์แทนภาษาลาตินเนี่ยทำให้เกิดกระแสการ ใช้ภาษาท้องถิ่นเนี่ยแพร่หลายไปยังดินแดนอื่นๆทั่วยุโรปด้วย ซึ่งการกลับมาใช้ภาษาถิ่นดังกล่าวเนี่ยจะเป็นปัจจัยเกื้อหนุนต่อการก่อตัวของรัฐชาติที่กำลังก่อตัวขึ้นในห้วงเวลาดังกล่าวด้วย ประการที่ 2 ก็คือการรับอิทธิพลจากวรรณกรรมกรีกและลาตินเข้ามาในงานประพันธ์นะครับทำให้นักเขียนจำนวนมากเนี่ยหันมาเขียนโคลงกลอนสั้นๆ แบบกรีก และการเขียนแบบร้อยแก้วตามแบบวรรณกรรมลาติน มากกว่างานเขียนมหากาพย์ซึ่งเป็นที่นิยมในยุคกลางนะครับ สำหรับบรรดานักประพันธ์ที่มีชื่อเสียงในห้วงระยะเวลาดังกล่าวเนี่ยตัวอย่างเช่นจิโอวานนี บ็อกคาชิโอนะครับซึ่งเป็นตัวแทนของชนชั้นกลางใหม่ในอิตาลี ผลงานเขียนส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเรื่องร้อยแก้ว เช่นเรื่องเดคาเมรอนนะครับที่รวบรวมเรื่องสั้นร้อยแก้วนะครับเล่าเรื่องราวของชาย 3 หญิง 7 ที่อพยพหนีภัยกาฬโรคในเมืองฟลอเรนซ์นะครับสะท้อนถึงค่านิยมใหม่ของชนชั้นกลาง ที่จะมีบทบาทต่อสังคมไม่น้อยไปกว่าชนชั้นสูงในห้วงระยะเวลาดังกล่าวด้วยนะครับอีกท่านหนึ่งก็คือฟรานเซสโก เพทาร์กนะครับซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งวรรณคดี สมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการ งานเขียนของเขาเนี่ยแสดงถึงความเป็นปัจเจกชน สะท้อนอารมณ์ความรู้สึก บรรยายความงามในเชิงสรีระของสตรีออกมาอย่างเสรี สะท้อนการปลดปล่อยอารมณ์ และก็ออกนอกขนบการประพันธ์ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนในสมัยกลางนะครับ ซึ่งแนวคิดของเขาเนี่ยได้รับอิทธิพลจากภาษาและวรรณคดีคลาสสิกผสานเข้ากับแนวคิดมนุษยนิยม จนได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งมนุษยนิยมนะครับ อีกคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากก็คือวิลเลียมเชคสเปียร์นะครับนักกวีและนักประพันธ์เรืองนามชาวอังกฤษ ลักษณะโดดเด่นของบทละครก็คือ โครงเรื่องแบบสุขนาฏกรรมและโศกนาฏกรรม ถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดของมนุษย์ทุกรูปแบบ ทั้งความอิจฉาอาฆาตพยาบาทความรัก งานเขียนที่เป็นที่รู้จักกันดีก็คือโรมิโอจูเลียตซึ่งเป็นงานที่สะท้อนถึงปรัชญาสัจจนิยม เน้นความสมจริงมากกว่าความเป็นอุดมคติ 3. ศิลปกรรมสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการ ในเชิงภาพรวมนะครับห้วงการฟื้นฟูศิลปวิทยาการเนี่ยเกิดการสร้างสรรค์งานศิลปะเพื่อคุณค่าทางศิลปะที่มีความโดดเด่นในตัวเอง และเป็นอิสระจากศาสนาแบบที่เคยเป็นมาในช่วงยุคกลาง เน้นความงามสมบูรณ์ของงานสร้างสรรค์ และแสดงถึงฝีมือของศิลปินเป็นหลัก ไม่ใช่เป็นงานศิลปะที่มุ่งรับใช้ศาสนาเพียงอย่างเดียวนะครับ ประการต่อมาก็คือการสร้างสรรค์งานศิลปะเหล่านี้เนี่ยเป็นไปเพื่อชนชั้นสูงและชนชั้นกลาง ซึ่งกำลังมีบทบาททางการเมืองและเศรษฐกิจในห้วงดังกล่าว ผ่านการก่อสร้างปราสาทราชวังที่ตกแต่งด้วยความวิจิตรนะครับ รวมถึงสะท้อนถึงการอุปถัมภ์ศิลปินที่มีฝีมือด้วย ความก้าวหน้าด้านเทคนิคนะครับงานศิลปะในช่วงนี้เนี่ยจะมีความก้าวหน้าสมจริงมากขึ้น มีการให้แสงเงาที่ถูกต้อง เน้นสรีระกล้ามเนื้อที่สมจริง รวมถึงการใช้ทัศนียภาพเพื่อสร้างมิติความลึกของภาพให้ตรงตามความเป็นจริงมากยิ่งขึ้นนะครับตัวอย่างผลงานที่โดดเด่นนะครับอาทิเช่น มาซาซิโอ จิตรกรชาวอิตาเลียนผลงานที่มีชื่อเสียงก็คือภาพการเก็บภาษี ซึ่งใช้เทคนิคแสงและเงาสะท้อนบรรยากาศที่เป็นธรรมชาตินะครับรวมถึงภาพการถูกขับออกจากสวรรค์ ซึ่งเป็นภาพของอดัมกับอีฟ ตอนถูกขับออกจากสวรรค์นะครับเดินเอามือปิดหน้าทำท่าเสียใจ ซึ่งวาดออกมาได้เสมือนจริง ทั้งในเชิงสรีระการถ่ายทอดอารมณ์ และก็ความรู้สึกนะครับ ศิลปินอีกท่านหนึ่งที่เป็นที่รู้จักกันดีก็คือเลโอนาร์โด ดาวินชีนะครับภาพวาดของเขาเนี่ยก็มีลักษณะสมจริงตามธรรมชาติ เนื่องจากดาวินชีเนี่ยเป็นผู้ที่มีความรู้ทางกายวิภาค มีการใช้แสงและเงาให้มิตินะครับผลงานชิ้นสำคัญที่เป็นที่รู้จักกันก็คือ The Last Supper ซึ่งเป็นภาพวาดพระกยาหารมื้อสุดท้ายของพระเยซู รวมไปถึงภาพที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากก็คือ ภาพวาดโมนาลิซานะครับซึ่งเป็นสตรีที่มีรอยยิ้มอันเป็นปริศนานะครับก็จะเห็นได้ว่าผลงานศิลปะ ต่างๆ เหล่านี้ในห้วงการฟื้นฟูศิลปะวิทยาการเนี่ยจะสะท้อนถึงความสมจริงในแนวสัจจนิยม และก็เน้นความสามารถของศิลปิน ซึ่งเป็นลักษณะโดดเด่นของงานศิลปกรรมในห้วงดังกล่าว ศิลปินอีกท่านหนึ่ง ซึ่งมีชื่อเสียงเป็นอย่างมากก็คือไมเคิลแองเจโลนะครับมีผลงานการแกะสลักที่มีชื่อเสียงก็คือเปเอตานะครับเป็นรูปพระนางมาเรียกำลังอุ้มพระเยซูหลังจากปลดลงมาจากไม้กางเขน แสดงถึงความงดงามเชิงสรีระลายพริ้วของผ้า แต่ก็สื่อให้ถึงความรู้สึกโศกเศร้าได้อย่างสมจริงนะครับ นอกจากนี้ยังมีรูปสลักเดวิดนะครับเป็นประติมากรรมชิ้นเอกสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการ ที่มิเกลันเองเจโลเนี่ยสลักขึ้นระหว่างปีคศ 1501 ถึง 1504 ซึ่งถือว่าเป็นรูปสลักหินที่มีความงดงามมากที่สุดชิ้นหนึ่งในประวัติศาสตร์ศิลปะ การปฏิรูปศาสนานะครับสำหรับตอนนี้เนี่ยจะประกอบไปด้วย 2 ตอนหลักก็คือ ตอนที่ 1 สาเหตุของการปฏิรูปศาสนา และ 2 ผลของการปฏิรูปศาสนา ซึ่งมีวัตถุประสงค์ดังนี้คือ ข้อที่ 1 อธิบายสาเหตุของการปฏิรูปศาสนาได้ ข้อที่ 2 อธิบายผลของการปฏิรูปศาสนาได้ และข้อที่ 3 ระบุนักปฏิรูปและอธิบายความคิดของแต่ละนิกายได้สาเหตุของการปฏิรูปศาสนานะครับ การปฏิรูปศาสนาหรือว่า The Reformation เนี่ยเป็นเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ตะวันตก เพราะนำมาซึ่งความแตกแยกเป็น2นิกายหลักของศาสนาคริสต์ในเวลาต่อมานำโดยกลุ่มที่เรียกว่าผู้ต่อต้านหรือว่า Protestant นะครับ ต่อต้านคริสตจักรสากลที่อยู่ภายใต้อำนาจของพระสันตะปาปาที่นครรัฐวาติกันกรุงโรมนะครับในเบื้องแรกขบวนการปฏิรูปเนี่ยมีจุดมุ่งหมายเพียงเพื่อต้องการปฏิรูปคำสอน แนวการปฏิบัติให้มีความบริสุทธิ์ถูกต้องตามพระคัมภีร์ไบเบิลมากขึ้น ไม่ได้ต้องการตั้งนิกายใหม่แต่อย่างใดนะครับ โดยเฉพาะยิ่งการกลับไปศึกษาคำสอนที่แท้จริงในพระคัมภีร์ และใช้คำสอนเหล่านั้นในการต่อต้านประเพณีปฏิบัติของพระศาสนจักรและอำนาจของพระสันตะปาปานะครับสำหรับสาเหตุของการปฏิรูปศาสนาเนี่ยมีดังนี้นะครับข้อ 1 การเปลี่ยนแปลงทางความคิดของมนุษย์นะครับเกิดจากความไม่พอใจของบรรดาผู้ปกครองและชนชั้นกลางต่อศาสนจักร โดยเฉพาะอย่างยิ่งบทบาทของศาสนจักรเนี่ยตั้งแต่ยุคกลางเป็นต้นมาที่มีอำนาจครอบงำชีวิตของผู้คนในทุกด้านไม่เว้นแม้แต่กษัตริย์นะครับโดยเฉพาะกฎเกณฑ์ที่เคร่งครัดนะครับต่อมาเนี่ยในยุคฟื้นฟูศิลปะวิทยาการ เมื่อผู้คนเนี่ยรับอิทธิพลแนวคิดมนุษย์นิยมมากขึ้น เหตุผลนิยมมากขึ้นทำให้เกิดความไม่พอใจในการใช้อำนาจของศาสนาจักรมากขึ้น ส่วนพวกกษัตริย์เองเนี่ยก็ต้องการเป็นอิสระจากอำนาจของพระสันตะปาปานะครับ เช่นเดียวกับพวกพ่อค้าที่ไม่เห็นด้วยกับคำสอนที่กีดขวางการสะสมความมั่งคั่งทางการค้า ประการต่อมาก็คือการเปลี่ยนแปลงภายในของศาสนจักร มีการใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือย มีการขายใบไถ่บาป เพื่อระดมเงินมาใช้ในการก่อสร้างมหาวิหารของศาสนจักรนะครับ ประกอบกับความประพฤติของนักบวชเนี่ยย่อหย่อนลงอย่างมาก นับตั้งแต่พระสันตะปาปาลงมานะครับทำให้เกิดความไม่พอใจต่อศาสนจักรมากยิ่งขึ้นนะครับ บุคคลสำคัญในขบวนการปฏิรูปศาสนานะครับก็คือท่านแรกก็คือมาร์ตินลูเทอร์นะครับลูเทอร์ไม่พอใจบทบาทของศาสนจักรในห้วงเวลาดังกล่าวเนี่ยอย่างมากนะครับมีการโจมตีศาสนจักรอย่างรุนแรง โดยการเขียนคำประกาศ 95 ข้อ ปิดไว้ที่ประตูโบสถ์ที่วิตเทนเบิร์กนะครับเมื่อปี 1517 โดยเฉพาะยิ่งการขายใบไถ่บาปของพระสันตะปาปานะครับการกระทำของเขาเนี่ยทำให้เขาเนี่ยถูกขับออกจากศาสนจักรนะครับนำมาสู่การก่อตั้งลัทธิลูเทอร์ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของนิกายโปรเตสแตนต์นะครับโดยมีแนวคิดที่เน้นการศึกษาพระคัมภีร์เป็นหลักแทนการเคารพเชื่อฟังในบาทหลวง และศาสนจักรโดยไม่ตั้งคำถาม โดยลัทธินี้เนี่ยแพร่หลายในหมู่ชนชั้นกลางเยอรมัน ยุโรปตอนเหนือและสแกนดิเนเวียนะครับอีกท่านหนึ่งก็คือจอห์นคาลวินนะครับผู้ก่อตั้งลัทธิคาลวินนะครับเขามีแนวคิดว่ามนุษย์เนี่ยจะพบทางรอดได้เพราะศรัทธาในพระเจ้า เน้นการสอนให้ผู้คนรู้จักการประหยัดมัธยัสถ์ความมีระเบียบวินัย เรียกคนที่นับถือลัทธินี้ว่าพวกพิวริตันนะครับซึ่งเน้นความเรียบง่ายไม่เน้นความหรูหราของพิธีกรรม ก็ได้รับความนิยมจากบรรดาพ่อค้าและชาวเมืองในยุโรปแถบเหนือเป็นอย่างมาก ส่วนอีกกรณีหนึ่งนะครับก็คือการก่อตั้งลัทธินิกายอังกฤษหรือว่า Church of England หรือว่า Anglican Church ขึ้น ซึ่งแตกต่างจากนิกายอื่นๆ เพราะว่าเกิดจากปัญหาการเมืองภายใน ไม่ใช่เรื่องการตีความคำสอน เนื่องมาจากพระเจ้าเฮนรี่ที่8นะครับต้องการหย่าร้างกับพระมเหสีองค์เดิม แต่พระสันตะปาปาเนี่ยไม่ทรงอนุญาต จึงทรงประกาศแยกตัวออกจากศาสนจักร และตั้งพระองค์เองเนี่ยเป็นประมุขของนิกายอังกฤษในปี 1543 โดยทรงมีอำนาจในการแต่งตั้งพระสังฆราชที่เรียกว่า Bishop of Canterbury นะครับ ซึ่งพระสันตะปาปาเองก็ไม่เห็นด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ย การกระทำดังกล่าวทำให้อังกฤษเนี่ยเป็นอิสระจากวาติกันนะครับ โดยคนอังกฤษส่วนหนึ่งเนี่ยให้การสนับสนุนในการจัดตั้งนิกายใหม่นี้ด้วย เพราะว่าก็ต้องการเป็นอิสระจากอำนาจของพระศาสนจักรเช่นเดียวกันนะครับ ผลกระทบของการปฏิรูปศาสนาที่สำคัญก็คือประการแรกนะครับ ศาสนาคริสต์เนี่ยแตกออกเป็น 2 นิกายหลักก็คือโรมันคาทอลิกและโปรเตสแตนต์นะครับนำมาสู่การสิ้นสุดของศาสนาจักรสากล และการเสื่อมอำนาจของพระสันตะปาปานะครับ นอกจากนี้เนี่ยการแตกนิกายเนี่ยยังนำมาสู่สงครามต่างๆของยุโรปในช่วงศตวรรษที่ 16-17 ด้วย เช่น การปราบปรามพวกฮูเกโนหรือพวกโปรเตสแตนต์ในฝรั่งเศส สงคราม 30 ปีนะครับ รวมไปถึงเกิดการต่อต้านการปฏิรูปศาสนานะครับนำมาสู่การปฏิรูปพระศาสนาจักรครั้งใหญ่นะครับก่อให้เกิดคณะนักบวชนิกายเยซูอิตขึ้น ที่พยายามปฏิรูปตัวเองนะครับเรียกศรัทธากลับมาอีกครั้งนำโดยบาทหลวงที่มีบทบาทสำคัญก็คืออิกนาทิอุส โลโยลานะครับนำมาสู่การส่งคณะมิชชันนารีไปเผยแผ่ศาสนาคริสต์ในหลายภูมิภาคทั่วโลก การก่อตั้งรัฐชาติในยุโรประหว่างคริสตศตวรรษที่ 15 ถึง 17 นะครับในห้วงระยะเวลาดังกล่าว ยุโรปเนี่ยมีพัฒนาการทางการเมืองที่สำคัญคือ การก่อตั้งรัฐชาติขึ้นในดินแดนต่างๆ เช่นในสเปน ฝรั่งเศส อังกฤษ และรัสเซียนะครับ เนื่องจากการเสื่อมอำนาจลงของศาสนจักรที่เคยครอบงำผู้คนทั่วยุโรปนะครับ รวมไปถึงปัญหาจากการทำสงครามครูเสดเป็นระยะเวลานาน ขุนนางต้องออกไปรบทำให้ระบบฟิวดัลและระบบแมนเนอร์เนี่ยเริ่มเสื่อมอำนาจลงด้วย ประกอบกับห้วงดังกล่าว การค้าเกิดการขยายตัวเพราะสงครามครูเสดทำให้เกิดเมืองต่างๆ ขึ้นมาเป็นศูนย์กลางที่สำคัญนะครับทำให้ชนชั้นนำมีโอกาสสะสมความมั่งคั่ง และได้รับการสนับสนุนจากประชาชน ให้ขึ้นมาเป็นผู้ปกครองเมืองในฐานะที่เป็นกษัตริย์ โดยเมืองต่างๆ เหล่านี้ได้กลายมาเป็นศูนย์กลางทางการเมืองและเศรษฐกิจของรัฐชาติ อันจะกลายเป็นหน่วยการปกครองที่แตกต่างไปจากรูปแบบการปกครองในระบอบฟิวดัลที่เคยเป็นมา ตัวอย่างเช่น กรณีแรกของสเปนนะครับในศตวรรษที่ 15 เนี่ยสเปนประกอบไปด้วยแคว้นต่างๆนะครับอย่างไรก็ตามจุดเปลี่ยนสำคัญก็คือปีคศ 1469 แคว้นคาสติลได้รวมกับแคว้นอารากอน เนื่องจากการสมรสกันระหว่างพระนางอิซาเบลล่ากับพระเจ้าเฟอร์ดินานด์นะครับและประชาชนส่วนใหญ่ของทั้งสองแคว้นนับถือศาสนาคริสต์เช่นเดียวกัน ครั้นต่อมาในปี 1492 นะครับ สเปนได้ทำสงครามกับพวกมัว ซึ่งเป็นมุสลิมในแคว้นกานาดาทางตอนใต้ และได้รับชัยชนะทำให้แคว้นต่างๆเนี่ยรวมตัวกันเป็นรัฐชาติ เพื่อป้องกันการโจมตีจากพวกมัว จนท้ายที่สุดได้กลายเป็นปัจจัยพื้นฐาน ให้สเปนเนี่ยสามารถก่อตั้งรัฐชาติได้สำเร็จในคริสตศตวรรษที่ 16 นะครับ ประการที่ 2 ก็คือกรณีของฝรั่งเศสนะครับในปลายศตวรรษที่ 15 เมื่อสงครามร้อยปีระหว่างอังกฤษและฝรั่งเศสยุติลงทำให้พระเจ้าหลุยที่ 11เนี่ยมีอำนาจมากขึ้นโดยการปราบปรามขุนนางท้องถิ่นเพื่อรวมเป็นรัฐชาติ หลังรัชกาลนี้เนี่ยเกิดสงครามศาสนาขึ้นภายในระหว่างพวกคาทอลิกกับพวกฮูเกโนที่เป็นโปรเตสแตนต์นะครับซึ่งแม้ว่าพวกฮูเกโนเนี่ยจะถูกปราบปรามอย่างนองเลือดในปี 1572 ก็ตาม แต่ในเวลาต่อมาเนี่ยหัวหน้าของพวกฮูเกโนก็คือเฮนรี่แห่งนาแวร์เนี่ยสามารถตั้งตัวเองขึ้นเป็นพระเจ้าเฮนรี่ที่ 4 ได้ และใช้นโยบายขันติธรรมทางศาสนา ด้วยการเปลี่ยนมานับถือศาสนา และประกาศกฤษฎีกาแห่งเมืองน็องส์เมื่อปี 1598 ให้เสรีภาพในการยอมรับนับถือศาสนาเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ นอกจากนี้เนี่ยนโยบายต่างๆนะครับยังทำให้ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยมีฐานะทางเศรษฐกิจมั่งคั่งขึ้นมาด้วย ครั้นต่อมาในสมัยของพระเจ้าหลุยที่ 13เนี่ยซึ่งได้ชื่อว่าเป็นตัวอย่างของกษัตริย์ที่ปกครองด้วยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ทรงเห็นว่าพวกฮูกาโน่เนี่ยเป็นอุปสรรคต่อการสร้างรัฐชาตินะครับจึงดำเนินการปราบปรามพวกฮูกาโน่อีกครั้ง ควบคู่ไปกับการลดอำนาจของขุนนาง จนสามารถรวบรวมดินแดนฝรั่งเศสเนี่ยเป็นรัฐชาติได้สำเร็จ และก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจในศตวรรษที่ 17 ได้ กรณีของอังกฤษนะครับก็เช่นเดียวกัน หลังสงครามร้อยปีระหว่างอังกฤษกับฝรั่งเศสเนี่ยแม้ว่าอังกฤษจะต้องยอมถอนทัพออกจากดินแดนฝรั่งเศสก็ตาม แต่ชัยชนะดังกล่าวเนี่ยได้หล่อหลอมสำนึกความภาคภูมิใจในชาติของตนในหมู่ชนชาวอังกฤษขึ้นนะครับจนจะกลายเป็นพื้นฐานในสำนึกรวมหมู่ ให้อังกฤษเนี่ยสามารถสร้างรัฐชาติได้สำเร็จในห้วงระยะเวลาต่อมา อย่างไรก็ตามอังกฤษเนี่ยก็ประสบกับปัญหาทางการเมืองภายในด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสงครามแย่งชิงราชสมบัติที่เรียกว่าสงครามดอกกุหลาบระหว่างปี 1456 ถึง 1485 โดยการแย่งชิงราชบัลลังก์ระหว่างราชตระกูลยอร์กที่มีสัญลักษณ์เป็นดอกกุหลาบสีขาว และราชตระกูลแลงคาสเตอร์ซึ่งใช้ดอกกุหลาบสีแดงเป็นสัญลักษณ์นะครับสงครามครั้งนี้เนี่ยยืดเยื้อและกระทบต่อเสถียรภาพภายในของอังกฤษเป็นอย่างมาก กระทั่งปี 1485 เจ้าชายเฮนรี่ทิวดอร์เนี่ยสามารถขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าเฮนรี่ที่ 7 และใช้นโยบายสมานฉันท์กับราชตระกูลยอร์กด้วยการอภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงของตระกูลนี้ทำให้ราชวงศ์ทิวดอร์เนี่ยสามารถปกครองอังกฤษ ด้วยความมั่นคงนะครับและนโยบายการพัฒนาหลายด้านทำให้อังกฤษเนี่ยก้าวขึ้นมาเป็นชาติมหาอำนาจในเวลาต่อมาได้ กรณีของรัสเซียนะครับซึ่งเป็นดินแดนทางตะวันออกของยุโรปเนี่ยแต่เดิมมีการแบ่งแยกเป็นแคว้นต่างๆมีเจ้าผู้ครองแคว้นเป็นอิสระจากกันนะครับเนื่องจากแต่ละแคว้นเนี่ยไม่มีใครเข้มแข็งพอจะรวบรวมดินแดนให้เป็นเอกภาพได้ จนกระทั่งในกลางคริสตศตวรรษที่ 15 เจ้าชายอีวานที่ 3 แห่งมอสโกนะครับสามารถตั้งราชวงศ์รูริคิตและตั้งตนเองเป็น Grand Prince นะครับประกอบกับมอสโกเนี่ยเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญเพราะเป็นศูนย์กลางทางการค้า มีความมั่งคั่ง เอื้อต่อการก้าวขึ้นมาเป็นศูนย์กลางการปกครองนะครับนับตั้งแต่นั้นมาเนี่ยก็กลายเป็นรากฐานให้รัสเซียเนี่ยสามารถรวมตัวกันเป็นรัฐชาติ และก้าวขึ้นมาเป็นชาติมหาอำนาจแห่งหนึ่งของโลกยุโรปได้ในห้วงระยะเวลาต่อมา ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ในยุโรประหว่างคริสตศตวรรษที่ 15-17 นะครับความเสื่อมของระบบฟิวดัลเนี่ยทำให้ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เนี่ยก้าวขึ้นมามีบทบาทแทนที่ กษัตริย์เนี่ยกลายเป็นผู้ปกครองที่มีอำนาจเด็ดขาดจนเรียกยุคดังกล่าวว่าเป็นยุคสมบูรณาญาสิทธิราชย์ นะครับสำหรับความหมายของระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ก็คือระบอบการปกครองที่กษัตริย์มีอำนาจล้นพ้นในทุกด้านดังคำกล่าวของพระเจ้าหลุยส์ที่14ที่ว่ารัฐคือตัวข้านะครับการที่กษัตริย์ได้รับการยอมรับว่ามีอำนาจมากมายดังกล่าวเนี่ยมาจากความเชื่อของประชาชนที่ว่าอำนาจของกษัตริย์เนี่ยมาจากพระเจ้าผู้ที่ดำรงตำแหน่งนี้เป็นไปตามความประสงค์ของพระเจ้าดังนั้นประชาชนต้องเชื่อฟังโดยปราศจากข้อโต้แย้งนอกจากนี้นักคิดที่มีชื่อเสียงอย่างโทมัสฮอบก็ให้การสนับสนุนด้วยว่าระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เนี่ยเป็นการปกครองที่ดีที่สุดในการสร้างเสถียรภาพทางการเมืองให้กับสังคมยุโรปในห้วงดังกล่าวนะครับ ปัจจัยที่ก่อให้เกิดระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ประการแรกมาจากทัศนคติของชนชั้นกลางนะครับมีการเปลี่ยนแปลงโลกทัศน์ไปเป็นแนวคิดแบบฆราวาสนิยมเพิ่มมากขึ้นมองว่าแนวคิดแบบศาสนาดั้งเดิมล้าหลังรวมถึงต้องการสนับสนุนผู้ปกครองให้คานอำนาจกับพระศาสนจักรและลดอำนาจของเจ้าขุนนางเดิมดังนั้นกษัตริย์จึงต้องมีกองทัพที่เข้มแข็งในการปกป้องดินแดนจากศัตรูภายนอกและรักษาความสงบภายในรวมถึงปกป้องผลประโยชน์ทางการค้าซึ่งแนวคิดดังกล่าวนี้เองนะครับทำให้กษัตริย์เนี่ยมีอำนาจเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับนอกจากนี้การรวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลางเช่นการที่กษัตริย์มีอำนาจในการตั้งสภารวมถึงส่งขุนนางจากส่วนกลางไปปกครองท้องถิ่นทำให้กษัตริย์มีอำนาจทางการเมืองการปกครองเพิ่มมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้การลดอำนาจของพระศาสนจักรลงเนี่ยยังทำให้กษัตริย์เนี่ยมีอำนาจในการแต่งตั้งถอดถอนบาทหลวงในท้องถิ่นลงด้วยทำให้บรรดาบาทหลวงเหล่านี้นะครับหันมาจงรักภักดีกับกษัตริย์ในฐานะที่ตนเป็นพลเมืองของรัฐและทำให้อำนาจของพระสันตะปาปาในระดับท้องถิ่นของดินแดนต่างๆเนี่ยเริ่มเสื่อมลงไปด้วยนะครับประการต่อมาก็คือการจัดตั้งกองทัพนะครับในห้วงยุคกลางอัศวินส่วนใหญ่เนี่ยเป็นนักรบส่วนตัวของบรรดาขุนนางต่อมาเมื่อมีการจัดตั้งกองทัพประจำการขึ้นทำให้เกิดความภักดีต่อกษัตริย์ในฐานะจอมทัพรวมไปถึงความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีอาวุธต่างๆนะครับทำให้กองทัพมีแสนยานุภาพเพิ่มมากขึ้นซึ่งกลายเป็นผลดีต่อการขยายอำนาจของระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ในห้วงระยะเวลาดังกล่าวด้วยนะครับความเฟื่องฟูของระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะครับในกรณีของอังกฤษนะครับพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 ทรงทำสงครามผนวกสกอตแลนด์รวมไปถึงการมีท่าทีเป็นศัตรูกับฝรั่งเศสเนื่องจากกษัตริย์ฝรั่งเศสทรงเป็นคาทอลิกและยุยงให้บรรดาชาว คาทอลิกในอังกฤษเนี่ยก่อกบฏต่อกษัตริย์อังกฤษนะครับขณะเดียวกันนะครับอังกฤษเนี่ยก็สามารถขยายแสนยานุภาพทางทหารของตัวเองทางทะเลเนี่ยจนทำให้มีสถานะทางการเมืองที่โดดเด่นในห้วงศตวรรษที่ 16 ด้วยนะครับส่วนในกรณีของฝรั่งเศสนะครับในสมัยของพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 นะครับมีการบริหารประเทศด้วยการรวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลางใช้อำนาจอย่างเด็ดขาดจนไม่มีขุนนางคนใดกล้าก่อกบฏมีนโยบายสร้างกองทัพให้เข้มแข็งขยายอำนาจทางการค้าทำให้ฝรั่งเศสเนี่ยกลายเป็นชาติที่มั่งคั่งและเป็นหนึ่งในชาติมหาอำนาจของยุโรปในห้วงระยะเวลาดังกล่าวด้วยนะครับ กล่าวโดยสรุปได้ว่าการแสดงออกทางการเมืองของกษัตริย์นะครับภายใต้ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะครับนำมาซึ่งความเข้มแข็งของอำนาจกษัตริย์ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนในห้วงยุคกลางนะครับผ่านการขยายอำนาจทางการเมืองการปกครองการทหารรวมถึงการทูตทำให้รัฐชาติต่างๆเนี่ยก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจทั้งอังกฤษฝรั่งเศสรัสเซียในห้วงคริสตศตวรรษที่ 18